สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูการติดตั้งผนังห้องน้ำสำเร็จรูปที่ตึก K2 ปอยเปตประเทศกัมพูชาค่ะ รุ่นนี้ค่ะจะเป็นรุ่น HPL 10 มิล เป็นงานสี two-tone ลายไม้ รหัส TH22 และ TH23
เป็น
ขั้นตอนแรกค่ะ แบ่งห้องตามแบบหรือตามขนาด ขั้นตอนที่ 2 นำตัว U ไปยึดติดกับผนังตามแบบ ขั้นตอนที่ 3 ขึ้นผนังกลางและใส่เสาหน้า ซึ่งเสาหน้าทำการยึดตัว U ไว้แล้วค่ะ จากนั้นทำการติดตั้งผนังกลางและเสาหน้าให้ครบทุกห้อง เมื่อติดตั้งครบแล้ว ขั้นตอนที่ 4 ติดตั้งบาร์บน ขั้นตอนที่ 5 ติดตั้งบังใบกับเสาหน้า และขั้นตอนที่ 6 ทำการติดตั้งประตูให้เรียบร้อยตามขนาดค่ะ หลังจากที่ช่างติดตั้งประตูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางช่างจะทำการยึดน็อตที่บาร์บนที่ตัวเสาหน้าค่ะ ขั้นตอนที่ 8 ทำการยึดขาตั้งเข้ากับพื้น ขั้นตอนที่ 9 ทำการติดตั้งอุปกรณ์ fitting ทั้งหมดให้เรียบร้อย อาทิเช่น กลอนบิดสับ ขอแขวน ที่ใส่กระดาษเช็ดชู่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามแบบที่ลูกค้าได้เห็นเลย ลูกค้าสามารถติดตั้งเองหรือให้ทางบริษัทติดตั้งให้ได้ทั่วประเทศค่ะ หากลูกค้าสนใจสอบถามทางเพจหรือเพิ่มเติมโทร 089-355-3444 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ